เรื่องแค่นี้คุยกันไม่รู้ Yellow
นี่
อุ้ย
สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ย
ครับ
ฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ย พอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเลยครับ
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำ
ทำเลย
ครับ
ครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
เอ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำไปแล้วเข้า
ครับ
มีงานเลี้ยงครับไอ โอ้โห ไอ้เวรเอ้ย ใครชนะไม่รู้จัก จาก โกรธมากจาก โกรธโดด
ไม่ขอทดเจ็บ
อ่าโอเคสะออนยังเตี้ยนะ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เหงา
ติดตามชมซีรีส์ภารกิจรักเรื่องราชนาวีที่รักคืนนี้เสนอให้ชมเป็นตอนแรกนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตประจำวันนี้นะคะ นาพาสมาเนชานันติพาเลหิปาติทัง
ผู้ยังต้องการผู้พลังโจรไปขโมยไปไม่ได้ครับ
คนเราเมื่อยังไม่พูดก็ไม่มีใครรู้ว่าโง่หรือฉลาด
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพการปล่อยจรวด HIIA ของญี่ปุ่นครับซึ่งบรรทุกดาวเทียมมิชิบิกิดวงที่ 3 ขึ้นสู่วงโคจรในห้วงอวกาศได้สำเร็จเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาตามเวลาในบ้านเรานะครับ
ทางนี้การปล่อยดาวเทียมดวงนี้นะคะ เพื่อพัฒนาระบบดาวเทียมนำทางของญี่ปุ่นให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น
ผู้ที่จะรักษา
ลากันไปด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอ ขอให้รักกัน
คนต่างมีหน้าที่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำเฉพาะหน้าที่นั้น เพราะว่าถ้าคนใดทำหน้าที่เฉพาะของตัว โดยไม่มองไม่แลคนอื่น งานก็ดำเนินไปไม่ได้ เพราะเหตุว่างานทุกงานจะต้องพาดพิงกัน จะต้องเกี่ยวโยงกัน ฉะนั้นแต่ละคนจะต้องมีความรู้ถึงงานของผู้อื่นแล้วช่วยกันทำ
หอมสตรอเบอรี่
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร